คุณพ่อ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณแม่เป็นแม่บ้านนะคะแต่คุณพ่อ พวกเราทำกิจการโรงสีข้าว เล็กๆในอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะทำมาจนฉันอายุสิบสามปี เหมือนสายฟ้าฟาดมาที่ครอบครัวของเรา คุณพ่อที่ฉันเสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุ ทำให้ครอบครัวเราต้องปิดกิจการโรงสีข้าวลง แม่เป็นแม่บ้านที่ ต้องขายไร่ขายนาขายกิจการโรงสีข้าว แล้วเพื่อที่จะใช้หนี้ธกสแล้วก็เลี้ยงลูกสี่คน คุณแม่จึงเป็นตัวอย่างที่มีความอดทน ค่ะ จนดิฉัน เติบโตมาได้เรียนจบปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลคณะบริหารธุรกิจ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากการรับจ้างทำรายงาน รับจ้างทำรายงานรับจ้างทุกอย่างที่ที่พอจะช่วยเหลือคุณแม่ได้ ค่ะ จนจบปริญญาตรี แล้วก็ ทำงานในบริษัทญี่ปุ่นในจังหวัดชื่อดังในจังหวัดลพบุรีมาเจ็ดปีแปดเดือน ส่วนชีวิตสมรส ดิฉันสมรสกับพันตำรวจโทสุวิทย์ธงชัย นักเรียนในร้อยสัมพันธ์รุ่นสี่สิบสาม ชีวิตเหมือนนางเจ้าหญิง <laughs> ในลอดซุ้มกระบี่ ค่ะมีความสุขมีคนเรียกว่าคุณนาย ค่ะ ก็เหมือนมีความสุขค่ะแต่ก็เหมือนสายฟ้าฟาดมาที่ครอบครัวของเราอีกเป็นครั้งที่สอง สามีดิฉันเสียชีวิตลงด้วยหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ไม่ทันตั้งตัวเหมือนสาย ถอดปลั๊ก ค่ะไม่มีโอกาสได้ได้รักษา แต่ท่านก็ได้มอบของขวัญ ชิ้นสำคัญให้ดิฉันคือลูกสาวสองคน คือน้องจีนกับน้องจอมที่ดิฉันจะต้องเลี้ยงดู มาโดยลำพัง ค่ะดิฉันเห็นตัวอย่างมาจากแม่ดิฉันที่ต้องเสีย สามีไปด้วยตอนนั้นคุณพ่ออายุสี่สิบสาม และสามีดิฉันก็เสียชีวิตในอายุสี่สิบสามเช่นเดียวกันกับคุณพ่อค่ะ ค่ะ อ่า ชีวิต วัยทำงานนะคะวัยทำงานดิฉันก็ ปัจจุบันเป็นเจ้าของบริษัท จัดหาแรงงาน ส่งคนงานให้กับบริษัทต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีสระบุรี ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงปูนหรือบริษัทต่างชาติที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสระบุรีลพบุรีมาเป็นระยะเวลาสิบห้าปี ค่ะ ส่วนรู้จักอะตอมี่ได้ยังไง งานเครือข่ายดิฉันมีประสบการณ์ตั้งแต่วัยเรียน ในวิชา marketing อาจารย์ได้ ให้มา ทำขาย ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เราก็ขายอย่างเดียวเราก็มีรายได้จากการขาย แล้วก็พอมาทำงานปุ๊บดิฉันก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาจาก บริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ต่างๆ สี่ห้า บริษัท ศึกษาแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ จากบริษัทต่างๆ ทั้งทั้งระบบทั้งสินค้าทั้งแผนการตลาด บางอย่างดิฉัน success นะคะ ได้มีรายได้หลักเกือบแสน แล้วก็ได้เป็น เอ็ม ซี ของบริษัทด้วย แต่ด้วยที่ บริษัทพอจะรวยบริษัทปิดหนีค่ะ บางอย่างก็ ทำ ยากเหลือเกินแต่สปอนเซอร์ก็ไม่ support อีกหลายๆอย่างมันไม่มันไม่ลงตัวสักทีนะคะ จนดิฉันล้มเลิกไปสิบกว่าปีก็เบรกในเรื่องของงานเครือข่ายจนมาเจอเมื่อสี่ปีที่แล้วมาเจอมิสเตอร์คิมยังกู ค่ะ ได้แนะนำให้รู้จักออโตมี่อุ๊ยเวลาลบลบแล้วพูดต่อได้ไหมคะ <laughs> ได้รู้จักมิสเตอร์คิมยองกูแนะนำออโตมี่ให้รู้จัก มาหาที่มาที่กรุงเทพประเทศเมื่อสี่ปีที่แล้วดิฉันสมัครนะคะพาเพื่อนไปสมัครตั้งแต่รหัสเลขสองนะคะ พาเพื่อนสี่ห้าคนสมัครแต่ว่าไม่ได้สานต่อเพราะว่ามิสเตอร์คิมเอาสินค้ามาให้แล้วก็ gone with the wind หายไปเลยนะคะดิฉันก็ไม่ได้ทำอะไรมาจากนั้นอีกสี่ปีมีเพื่อนๆมามาชวนทำเครือข่ายอีก สองสาม บริษัทรวมถึงออโตมี่ด้วยก็มาชวนดิฉันมาทำออโตมี่เพื่อนคนไทยแต่ดิฉันตอบกับเพื่อนคนนั้นไปว่า ถ้าดิฉันจะทำออโตมี่ดิฉันจะทำกับมิสเตอร์คิมยองกูคนเดียวค่ะ และในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมมิสเตอร์คิมก็เข้ามาหาจุที่บ้านสระบุรีพร้อมทีมงานคนไทยและในรอบนั้นดิฉันก็โอเคแล้วก็เรียกรวมทีมงาน เจ เค ที่เป็นน้องๆที่อยู่ในบริษัทของเราเพราะว่าดิฉันไม่สามารถทำคนเดียวได้ต้องถามทีมก่อนเอาไหม เพราะดิฉันทำในเรื่องของแรงงาน มันจะดีกว่าไหมดิฉันทำมาสิบห้าปีไม่เคยมีเห็นเห็นใครรวยจาก การมีรายได้ขั้นต่ำ ก็เลยประชุมทีมงานว่าเอาไหมถ้ามันมีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรามีรายได้อยู่เหนือขีดเส้นค่าแรงขั้นต่ำ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไร สมัครฟรี ไม่ต้องรักษายอด พี วี รวมได้หมดทั้งหมดที่พวกเราทำ ทีมงาน say yes ลูกสาว say yes ดิฉันก็ตัดสินใจสมัครวันนั้นลง สามแสน พี วี วันนั้นแล้วชวนเพื่อนอีก สี่ห้า คน สามแสน พี วี วันนั้น จนกระทั่งวันนั้นจนถึงวันนี้สี่เดือน ดิฉันเป็น semi sales master ในเดือนมิถุนาและกรกฎาเดือนถัดมาดิฉันก็เป็น sales master แล้วก็อนาคตดิฉันบอกคุณคิมว่าฉันอยากภายในสิ้นปีนี้ดิฉันอยากเป็น Imperial Master คุณคิมบอกว่าไม่ได้ คุณต้องเป็น Diamond ก่อน <laughs> ค่ะโอเคฉันโอเคโอเคเป็น Diamond ก็ Diamond ก่อนค่ะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แหละค่ะแต่ถ้าเกิดว่ายังมีอีกอยากจะคุยอีกก็เดี๋ยวมาเจอกันที่ Diamond Master ค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับ New Sales Master อรชรธงชัยครับ
อ่าและ Sales Master ท่านที่สองนะคะ Sales Master นิชารัตน์เลิศพัฒน์มงคลค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่าน Crown Master คณะกรรมการบริหารอะโทมี่ประเทศไทย ผู้นำสมาชิกอะโทมี่ประเทศไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนิชารัตน์เลิศพัฒน์มงคล ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าประวัติตัวเองสักเล็กน้อยนะคะ ปัจจุบันน้ำยังทำงานประจำอยู่ค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเคยทำธุรกิจเครือข่าย ด้วยมีความเชื่อว่าธุรกิจนี้ทำให้เรารวยได้ เคยทำธุรกิจแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะ หลายคนรู้จักอยู่แล้ว ทำมาประมาณ สิบสาม ปี ปรากฏว่าเป็นได้แค่ตำแหน่งเล็กๆนะคะ แล้วโควิดก็เข้ามาสู่ประเทศไทย จึงทำให้น้ำมีจุดเปลี่ยนในชีวิต นั่นก็คือไม่ได้ไปประชุมแล้ว ไม่ได้ไปทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ก็หยุดชะงักเลย แล้วก็โชคดีนะคะ ได้มารู้จักกับสินค้าอะโทมี่ สินค้าอะโทมี่นะคะ เป็นสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆค่ะ สปอนเซอร์ได้นำโฟมล้างหน้า แอมพู แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ มา มาขายให้ แต่ตอนนั้นน้ำก็ไม่ได้ดูราคานะคะ ว่ามันเท่าไหร่นะคะ ก็จ่ายตังไปแต่ว่าก็ซื้อสามอย่างนี้ก่อนนะคะ ทีเนี้ยใช้ไปใช้ไปก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่หมดสักที ใช้นานมากๆเลยนะคะ ประมาณสี่เดือนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออสินค้ามันดีแฮะ แบรนด์เดิมที่ใช้เนี่ยไม่ได้ใช้ต่อเนื่องจากว่ามันแพงนะคะ แล้วก็มาใช้อะโทมี่ ถึงจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าสปอนเซอร์เขาก็ดูเราอยู่นะคะ ว่าเรามีประสบการณ์ธุรกิจเครือข่าย เขาก็ส่งลิงก์รายงานกันอีกลิงก์ประชุม SA แบบวันนี้ค่ะ ที่ทุกท่านเข้ามาร่วมงาน ส่งมาให้ดูลองเชิงก่อนนะคะ ในเดือนแรกเขาถามว่าชอบไหมเราบอกเออก็ดีนะ เพราะอยากหาอะไรทำอยู่เหมือนกัน พอเดือนที่สองก็ถูกเชิญให้เข้าร่วมงาน Success Academy ที่โรงแรมเมเปิลในอดีตอะค่ะมีงานสองวันหนึ่งคืนนะคะ ก็เป็นอะไรที่กลางคืนเนี่ยเราจะได้มี meeting กับทีมใช่ไหมคะ ได้ผูกพันความสัมพันธ์กันกับทีมงานกับสปอนเซอร์ partner นะคะ แล้วก็ประชุมกันวางแผนเป้าหมายในชีวิตกันนะคะ ก็รู้สึกชอบมาก แต่ตอนนี้ก็เหลือแค่ครึ่งวันนะคะ ถามว่าพอได้เข้าสู่งาน Success Atomy เนี่ยน้ำมีความรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ใช่ แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิต สามารถทำให้คนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนธรรมดาไม่มีต้นทุนอะไรเลย สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตนี้ได้ นั่นก็คือมีรายได้เดือนละหลักแสนแล้วก็หลักล้านบาทได้อย่างแน่นอนนะคะ ความสำเร็จในการเป็น Sales Master รอบนี้นะคะ น้ำ challenge ตัวเอง ซึ่งมีการวางแผนล่วงหน้าแล้วว่าจะ challenge ตอนแรกจะ challenge ครึ่งแรกของเดือนกรกฎาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงมา challenge รอบหลังของเดือนกรกฎาซึ่งทุกอย่างวางแผนไว้วันต่อวันเลยนะคะ ว่าวันนี้ต้องลงคะแนนกี่ พี วี เราขายสินค้าใน ในเอ่อเรื่องสุขภาพนั่นก็คือเฮโมฮิม น้ำขายสินค้าไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากจาก partner แล้วก็จากลูกค้าของเรานะคะ ปกติเคยขายหนึ่งกล่อง แล้วก็เปลี่ยนเป็นบอกพี่หนูจะอยากไปจีนอุดหนุนหนูสี่กล่องได้ไหมแปดกล่องได้ไหมนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็น่ารักเนาะพอเราบอกว่าพี่ช่วยหนูหน่อยหนูอยากไปจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอดีน้ำมา challenge รอบหลังก็เลยไม่ได้ไปจีนก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทุกคนก็ตอบรับอย่างดีมากนะคะ ก็ทำให้สามารถ challenge เสร็จสิ้นตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หนึ่งนาที ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นของน้ำเพียงคนเดียวนะคะ ต้องขอบคุณทีมนะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณผู้นำระดับสูงที่เป็นแบบอย่างของความสำเร็จหนึ่งคนยืนหยัดเท่ากับทุกคนสำเร็จ และขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ ที่วางแผนตั้งเป้าหมายร่วมกัน ให้ partner ทุกคนที่อยู่ใต้น้ำลงไปได้จับคู่กันหลายท่านเลยนะคะ แล้วทุกคนก็ปลื้ม แล้วก็ได้ขยายองค์กรเขาบอกว่าเนี่ยขอบคุณนะที่ได้ให้จับคู่นะคะ บางคันบางคนเขาขาดอีก สี่ห้าหมื่นคะแนนอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเขานะคะ ก็วางแผนร่วมกันทุกคน happy หน้าฉ่ำเลยนะคะ ทุกวันอังคารก็ได้ตังค์กันทั่วหน้าค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ partner ที่น่ารักที่เชื่อมั่นในตัวน้ำว่าน้ำจะสามารถพาเขาไปสู่ความสำเร็จ นั่นก็คือระดับปลายทางคือ Imperial Master นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงาน Atomy ประเทศไทยทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้ำตั้งแต่ก่อน challenge ช่วง challenge แล้วก็หลัง challenge ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ตื่นเต้นนะคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายนี้น้ำ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ งานนี้คืองานที่เปลี่ยนชีวิต ถ้าทุกท่านมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในในธุรกิจอะโทมี่ได้ ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ น้ำลืมไปอันนึงนะคะ จริงๆเตรียมสคริปต์มาแล้วเนาะ แต่ว่ามันตื่นเต้นเนาะ <laughs> ก็สิ่งหนึ่งที่ผู้นำสอนนะคะ บอกเราว่าเราทำแค่สามอย่างด้วยกันที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่ข้อแรกคือใช้สินค้า อันที่สองคือเรียนรู้เข้าระบบเหมือนที่ทุกท่านมาวันนี้นะคะ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ข้อที่สามคือลงมือทำไวๆนะคะ แล้วก็ทำแบบมีเป้าหมาย เพราะทุกเป้าหมายเนี่ยจะทำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านสามารถมีรายได้เดือนละหลักแสนและหลักล้านบาทได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วพบกันที่ทุกๆความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ ขอขอบคุณนะครับ New Sales Master นิชารัตน์เลิศพัฒมงคลครับ
อ่าและท่านสุดท้ายนะคะที่จะมาร่วมแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ Sales Master ธราวินทองเกิดค่ะ
Good afternoon everyone. สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้บริหาร Atomy ประเทศไทย ท่านผู้นำนะครับ แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ ผมทาวินทองเกิดนะครับ เรียกเรียกอาร์มก็ได้ครับ เรียกอาร์ม จบปริญญาตรีวิศวะเคมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายๆท่านอาจจะอยู่ที่นี่ จบปริญญาโทการเงินบริหารโครงการจากนิด้า ประสบการณ์ ทำงานบริษัทข้ามชาติ ในกลุ่มหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรม อย่างเช่นโรงกลั่นน้ำมันปิโตรเคมี ซึ่งเรารู้จักกันดี แล้วก็ ผ่านแล้วก็ได้ผ่านในการติดต่อซื้อขายระหว่างประเทศ แล้วก็ ช่วงหนึ่ง มันถึงจุดอิ่มตัวของการเป็นลูกจ้าง ก็มาทำธุรกิจตั้งบริษัทของตัวเอง ปัจจุบันมีสามบริษัท นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ผมก็ทำเกี่ยวกับสตาร์ทอัพ ที่ใช้เรื่องเทคโนโลยี เรื่องแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม ในด้านบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซี ฟังดูแล้วรู้สึกทันสมัยมากเลย แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทลูกชาย ซึ่งมาตั้งบริษัทเกี่ยวกับเทคโนโลยีชั้นสูง เอ ไอ ปัจจุบันจนถึงปัจจุบัน เส้นทาง ผมมาสู่ อะโทมี่ได้อย่างไร เออผมต้องบอกว่าผมใช้สินค้าอะโทมี่นานหกเดือน แล้วก็ เริ่มที่จะสนใจค้นคว้าหน่อยบริษัทอะโทมี่คือใคร สิ่งที่ผมค้น ไม่ใช่แค่เบื้องเบื้องต้นว่าสินค้าดีแค่ไหนหรือเป็นอย่างไร สิ่งที่ผมค้นคือเชิงลึก เชิงเทคโนโลยี ด้วยว่าเรามีประสบการณ์ทางด้านเทคโนโลยีและการเงิน ผมค้น ข้อมูลใช้เวลาศึกษาค้นคว้าเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ ดูอะไรครับ ดูเทคโนโลยี ดูแพลตฟอร์ม ต้องบอกว่า ผมต้องบอก Atomy Global มีแอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มที่ ยอดเยี่ยม ครบถ้วน และทันสมัยมาก ยิ่งเหนือไปกว่านั้น เราเป็นนักการเงินนะวิศวะการเงินตัวเลขสำคัญที่สุดผมไม่ได้มองอย่างอื่นสินค้าเราดูแล้วเรารู้แล้วเรา absolute quality สิ่งที่เราค้นคือการเงิน ผมคิดว่าหลายๆท่าน ผมผมอาจจะเป็นคนหนึ่ง ที่เข้าไปดูในเชิงลึกเรื่องการเงิน ผมค้น กลุ่มบริษัทในประเทศไทยที่ถูกจัด คล้ายๆกับอะโทมี่ประเทศไทยเกือบสิบบริษัท พวกท่านจงดีใจ ผลที่ออกมาเส้นรายได้ตัวเลขไม่เคยหลอกใคร เส้นรายได้ของหลายๆหลายๆบริษัทที่ผมพูดถึงเกือบสิบบริษัท ตั้งแต่ A จนถึง C ที่ผมไม่อยากไม่ได้เอ่ยนาม กราฟ กราฟผมอธิบายภาพนะอ่ากราฟเป็นอย่างนี้ฮะกราฟก็ขึ้นอยู่ช่วงหนึ่ง ขึ้นเลยแล้วก็ตก ตกมาปัจจุบันเนี่ยข้อมูลการเงินเนี่ยผมมีอยู่สิบปี สิ่งที่เห็นคือตก ดิ่งเหว แต่สิ่งที่เราต้องภูมิใจกับอะโทมี่ เป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยที่กลุ่มบริษัทแบบนี้ ที่เส้นรายได้เราเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเติบโตทุกปีอย่างนี้ ผมกำลังบอกอะไรนี่คือสิ่งที่ผมตัดสินใจ การทำผมผ่านธุรกิจเราเยอะเราทำธุรกิจมามาก สิ่งที่ผมมองเรามองดังนี้และการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่บอกและลึกนั่นคือสิ่งที่เราต้องภูมิใจแล้วเรานี่แหละคือโอกาสครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ในฐานะ New Sales Master พร้อมกันกับลูกชาย คนหนึ่งพร้อมกันวันนี้วันนี้คุณคุณแม่มารับแทนตอนนี้ยังอยู่ที่อังกฤษอยู่เขาขยายเครือข่ายที่อังกฤษเช่นกัน ครับ ผมเริ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่ง อันนี้เป็นก้าวแรกที่เราได้ก้าวขึ้นมาแล้วก็ผมเชื่อว่า อะโทมี่ นะ กำลังดูสไลด์ฮะ อ่าสไลด์สไลด์ไม่เดินอ่าโอเค อ๋อโอเค ผมกำลังมองอะโทมี่นี่ คืออะไร ผมมีความเชื่ออะโทมี่คือโอกาส สิ่งนี้คืออะไร หนึ่งสิ่งนี้คือเด็กที่หนองบัวลำพูน ได้เข้าถึงได้มีโอกาสในการเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เขามีความสุขมาก นะครับ อะโทมี่ ผมเชื่อว่าคือการแบ่งปัน แบ่งปัน ความรู้ประสบการณ์ความสำเร็จและก็รายได้ อะโทมี่ ไม่ใช่แค่เราส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้ใครคนหนึ่งสำหรับผมเป็นการส่งมอบรอยยิ้ม และความสุขให้ ผม เชื่อว่า นี่เป็นจุดหนึ่งที่ อะโทมี่ไม่ใช่ระบบไม่ใช่แค่เป็นบริษัทเป็นระบบแห่งความหวัง แล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่สำเร็จได้อย่างเท่าเทียมกัน นะครับ ผมเป็นเป้าหมายหนึ่งที่ผมพยายามจะช่วยให้ partner ทุกคนที่อยู่ใต้ผมที่ทำงานร่วมกันสำเร็จไปที่ทุกๆขั้น ผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่าน partner ทุกท่าน ครอบครัวที่อยู่เคียงข้าง และที่สำคัญที่สุดผมขอบคุณคำปฏิเสธทุกคำ เพราะคำปฏิเสธนั้นนะทำให้ผม เข้มแข็ง ตั้งมั่น แล้วก็จริงจังในการที่จะให้เขาเหล่านั้นได้เห็นถึงคุณค่าของอะโทมี่ต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนสำเร็จด้วยกันครับ